ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่117ไว้หน้า เพียงแต่ไม่รู้ว่าหลิวฮ่วนจังตกอยู่ในกำมือของเหลียงอ๋องแล้วหรือว่าหลบซ่อนตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่งในหนานเจียงเพื่อรอเวลากลับมาใส่ร้ายท่านปู่ของนางกันแน่ รูซอยงอไปชิงเหยียนเอ่ยเรียกเซียวรั่วเจียง คุณหนูใหญ่สั่งมาได้เลยขอรับเซียวรั่วเจียงไม่ได้เหลิงเพียงเพราะคุณหนูใหญ่เรียกเขาว่ารูสยงแต่กลับกล่าวอย่างนอบน้อม รูสยงเก่งวิชาตัวเบา ช่วยไปที่จวนของผู้พิพากษาแห่งศาลต้านหีแล้วบอกเขาว่าฉินหลางจะช่วยแก้ไขคดีเสบียงอาหารที่หนานเจียงให้ หวังว่าเขาจะเห็นแก่ที่ฉินหลางเป็นบุตรเขยของตระกูลไปช่วยแก้ต่างแทนฉินหลางต่อหน้าพระพักตร์ด้วยตระกูลไปจะสำนึกในบุญคุณครั้งนี้และจะตอบแทนอย่างแน่นอน ท่านปู่เคยช่วยรื้อฟื้นคดีของเจียนชงเหวินขุนนางผู้ตรวจการสูงสุดในตอนนั้นผู้พิพากษาหลู่จิ้นแห่งศาลต้าหลี่ในตอนนี้ยังเป็นเพียงขุนนางผู้ช่วยระดับ7ในศาลต้าหลี่เท่านั้นหลู่จิ้นมีผลงานโดดเด่นมาจากคดีนั้นจากนั้นจึงค่อยๆเลื่อนขั้นจนได้มาเป็นผู้พิพากษาระดับ3ของศาลต้าหลี่ในวันนี้ ไปชิงเหยียนคิดว่าไม่ว่าอย่างไรผู้พิพากษาหลู่จิ้นแห่งศาลต้าหลี่ก็ต้องเห็นแก่ท่านปู่ของนาง เห็นแก่บุรุษตระกูลไปที่เสียชีวิตที่หนานเจียงไว้หน้าตระกูลไปสักครั้ง เหลียงอ๋องนั่งหลับตาฟังเกาเซิงรายงานเรื่องที่ไปชิงเหยียนไปพบฉินเต๋อเจาะในวันนี้อยู่หน้าเตาผิง เหลียงอ๋องกำมือที่กำลังเขี่ยฟืนในเตาผิงแน่นขมวดคิ้วเข้าหากันไอออกมาอย่างหนักสองสามที่อย่างทนไม่ไหวเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งแววตาเต็มไปด้วยรังสีอำมหิตแสดงว่าฉินเต๋อเจาะสารภาพทุกอย่างกับ ไปชิงเหยียนแล้วอย่างนั้นหรือ ที่นอกคุกต้าหลี่ ข้าเห็นกับตาว่าด้านในกล่องที่หมัวมัวผู้นั้นทำร่วงลงพื้นคือน้ำหมึกพู่กันและแผ่นผ้าพะยะค่ะรายชื่อที่อยู่ในแผ่นผ้าที่พวกเขาเอ่ยถึงก็ตรงกันทุกอย่างพะยะค่ะ เกาเซิงกล่าวจบก็ได้ยินเสียงเคาะประตูของพ่อบ้านชราดังขึ้นองค์ชายคนขององครักษ์เกาที่อยู่ด้านนอกมีเรื่องด่วนขอเข้าพบองครักษ์เกาพะยะค่ะ องค์ชายเกาเซิงขอความเห็นจากเหลียงอ๋องว่าควรไปพบหรือไม่ เหลียงอ๋องกระชับเสื้อคลุมสีดำของตัวเองจากนั้นพยักหน้าไปดูก่อนเถิดว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้น เกาเซิงรับคำพลางเดินจากไปไม่นานก็กลับเข้ามาอีกครั้ง เขาทำความเคารพเหลียงอ๋องแล้วกล่าวรายงานองค์ชาย คนของเราที่สั่งให้ไปจับตาดูความเคลื่อนไหวของจวนเจิ้นกัวกงมารายงานว่าหลังจากที่ข้าจากไปไม่นานฉินหลางก็ออกจากจวนเจิ้นกังทางประตูหลังแล้วกลับไปยังจวนจงหยงโหพะยะค่ะข้าให้คนไปสอบถามจากสายลับของเราที่อยู่ในจวนจงหยงโหแล้วพะยะค่ะว่าฉินหลางกลับไปทำสิ่งใดอีกเรื่องต่งซื่อนายหญิงใหญ่แห่งจวนเจิ้นกัวกงเป็นลมหมดสติลงที่หน้าโถงทำพิธีบัดนี้คนจวนเจิ้นกัวกงกำลังตื่นตระหนกพะยะค่ะ เหลียงอ๋องเงยหน้ามองเกาเซิงในทันทีองค์หญิงใหญ่รับไม่ไหวต่งซื่อก็ล้มแล้วอย่างนั้นหรือ ข้าคิดว่าไม่ถึงกับล้มหรอกพะยะค่ะคนปกติต่อให้ทนไม่ไหวก็ต้องฝืนรอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปก่อนจึงจะวางใจและล้มลงได้ ทว่านายหญิงใหญ่แห่งจวนเจิ้นกัวกงผู้นี้จัดการทุกอย่างได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอาจเป็นเพราะเหนื่อยเกินไปเท่านั้นพะยะค่ะเกาเซิงนับถือต่งซื่อมากน้ำเสียงเลยแฝงไปด้วยความชื่นชม ก็จริงตระกูลไปเผชิญกับปัญหาที่ร้ายแรงเช่นนี้ทั้งตระกูลมีเพียงสตรีหลงเหลืออยู่เท่านั้น แม้ไปชิงเหยียนจะเป็นคนเข้มแข็งทว่าต่งซื่อคือนายหญิงใหญ่ของตระกูลนับตั้งแต่ข่าวจากหนานเจียงส่งกลับมาในคืนสิ้นปี ต่งซื่อทุกระทมแต่ก็ไม่อาจพักผ่อนอย่างสบายใจได้อีกทั้งยังต้องจัดการเรื่องพิธีศพของบุรุษตระกูลไปต้องรับมือกับคนของตระกูลบรรพบุรุษเหนื่อยล้าจนหมดแรงถือเป็นเรื่องปกติ ทว่าเมื่อนายหญิงใหญ่ของตระกูลล้มลงจิตใจของคนในจวนเจิ้นกัวกงต้องระสำระสายแน่นอนสมองของเหลียงอ๋องแล่นปราบคนที่จับตาดูจวนเจิ้นกัวกงกล่าวว่าคนในจวนเจิ้นกัวกงตื่นตระหนกเช่นนั้นหรือ เกาเซิงพยักหน้า เหลียงอ๋องกำหมัดแน่นมองไปยังเตาผิงอย่างตกอยู่ในภวังค์เขาไม่เคยลืมว่านายหญิงใหญ่ของจวนเจิ้นกัวกงผู้นี้เป็นคนจัดระเบียบจวนใหม่เมื่อปีที่แล้วจวนเจิ้นกัวกงจึงถูกปิดผนึกแน่นหนาราวกับเหล็กจนส่งข่าวออกมาไม่ได้ส่งข่าวเข้าไปก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน บัดนี้นายหญิงใหญ่แห่งจวนล้มลงแล้วจิตใจของคนในจวนระส่ำระสายพวกเขาต้องถือโอกาสนี้ติดต่อกับชุนเหยียน บัดนี้ใจของเหลียงอ๋องพลุ่งพล่านดวงตาเป็นประกายหลิวฮ่วนจังอยู่ที่ใดแล้ว หลิวฮ่วนจางซ่อนตัวอยู่ในถ้ำนอกเมืองพะยะค่ะเกาเซิงกล่าว เหลียงอ๋องครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเอ่ยเสียงเบารีบส่งคนไปติดต่อชุนเหยียนที่จวนเจิ้นกัวกงเดี๋ยวนี้เลย บอกกับชุนเหยียนว่าข้ารักคุณหนูใหญ่ไปมากและข้าก็เอ็นดูชุนเหยียนเช่นเดียวกันทว่าบัดนี้คุณหนูใหญ่ไปกินแหนงแคลงใจข้าเพราะสาวใช้ของจวนเหลียงอ๋องที่ชื่อหงเชี่ยว ดังนั้นข้าจึงอยากให้นางพยายามหาวิธีนำจดหมายที่ข้าเขียนให้คุณหนูใหญ่ไปวางไว้ในห้องหนังสือของท่านกัวกองอ เมื่อถึงเวลาข้าจะให้คนแซงทำเป็นพบจดหมายเหล่านั้นและทำให้เป็นเรื่องใหญ่ ข้าจะบอกกับฮูหยินซื่อจื่อท่ากันทั้งกันทราบมานานแล้วว่าข้าหลงรักคุณหนูใหญ่ไปจึงกักจดหมายที่ข้าเคยเขียนให้คุณหนูใหญ่ไปไว้ก่อน กล่าวว่าเมื่อกลับมาจากหนานเจียงจะยอมให้ข้ากับคุณหนูใหญ่ไปแต่งงานกัน สั่งห้ามมิให้ข้าลอบพบกับคุณหนูใหญ่ไปอีกเพราะเกรงว่าจะทำให้คุณหนูใหญ่ไปเสื่อมเสียชื่อเสียงนึกไม่ถึงว่าท่านกัวกงจะเสียชีวิตลงที่หนานเจียง ในเมื่อมีหลักฐานเป็นจดหมายเหล่านี้ข้าก็ยินดีรับผิดชอบรับคุณหนูใหญ่ไปมาเป็นชายาเอก เมื่อคุณหนูใหญ่ไปแต่งงานเข้ามาอยู่ในจวนเหลียงอ๋องแล้วข้าจะรับชุนเหยียนมาเป็นอนุ เกาเซิงมองดูเจ้านายของตัวเองเจ้านายของเขาเก่งเรื่องเล่นกับใจคนมากที่สุดเขาคิดเหตุผลที่ต้องนำจดหมายพวกนี้ไปวางในห้องหนังสือของเจิ้นกัวกงไว้หมดแล้ว หากชุนเหยียนมีใจให้เจ้านายของเขานางต้องทำตามคำสั่งอย่างแน่นอน เหลียงอ๋องยืนขึ้นเดินไปที่ชั้นหนังสือหยิบจดหมายที่เขียนและปิดผนึกเสร็จแล้วส่งให้เกาเซิงกำชับชุนเหยียนว่าห้ามเปิดจดหมายเหล่านี้เด็ดขาดด้วยนิสัยของท่านกัวกงท่านไม่มีทางแอบดูจดหมายส่วนตัวของลูกหลานอย่างแน่นอน เรื่องนี้ต้องทำอย่างรอบคอบที่สุดมิเช่นนั้นความพยายามที่ทำมาทั้งหมดจะสูญเปล่าคุณหนูใหญ่ไปจะยิ่งเกลียดข้ามากขึ้นไปอีก พะยะค่ะเกาเซิงยื่นมือทั้งสองข้างไปรับจดหมายมา ได้ยินเสียงเคาะประตูของพ่อบ้านชราเกาเซิงรีบซ่อนจดหมายไว้ตรงแผนอก มีเรื่องอันใดเหลียงอ๋องขมวดคิ้วไอออกมาอย่างทนไม่ไหว องค์ชาย รองหัวหน้าองครักษ์เถียนเหวยจวินกลับมาแล้ว เขาขอพบองครักษ์เกาพะยะค่ะพ่อบ้านชรากล่าว เกาเซิงกำหมัดคารวะเหลียงอ๋องเถียนเหวยจวินไปสืบเรื่องราวจากสายลับที่จวนจงหยงโหวพะยะค่ะ ให้เข้ามาได้เหลียงอ๋องกระชับเสื้อคลุมพลางเดินไปหยุดอยู่หน้าเตาผิง ไม่นานเถียนเหวยจวินก็เดินเข้ามาด้านในพร้อมไอเย็นจากร่างกายคุกเข่าลงบนพื้นข้างหนึ่งพลางกำหมัดขึ้นกล่าวรายงานองค์ชายท่านเกา ข้าไปติดสินบนองครักษ์ที่เฝ้าอยู่ที่หน้าจวนจงหยงโหอ้างว่ามาเยี่ยมดูว่าน้าของตัวเองยังปลอดภัยดีหรือไม่ จากนั้นจึงล่อไปพบกับสายลับของเราได้ยินว่าหลังจากที่ฉินหลางกลับไปเขาเรียกที่ปรึกษาและพ่อบ้านคนสนิทของจงหยงโหวเข้าไปคุยในห้องหนังสืออย่างเป็นความลับห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ห้องหนังสือทั้งสิ้นพะยะค่ะ ดูเหมือนว่าฉินเต๋อเจาะจะเห็นว่าสิ้นอ๋องถูกถอดยศเป็นเพียงสามัญชนไม่อาจพลิกสถานการณ์กลับมาได้อีก จึงตัดสินใจสารภาพเรื่องราวทั้งหมดแล้วดวงตาคมกริบราวกับเหยี่ยวของเหลียงอ๋องจ้องนิ่งไปยังเปลวไฟในเตาผิงฉินเต๋อเจาะผู้นี้ปล่อยเอาไว้ไม่ได้แล้ว องค์ชายวางใจได้พะยะค่ะข้าจะไปจัดการเดี๋ยวนี้เกาเซิงอาสาจัดการเรื่องนี้ในทันที สิ้นเสียงถงจีก็เดินถือยาขมร้อนๆเข้ามาพอดีองค์ชายได้เวลาเสวยยาแล้วพะยะค่ะ ไปเถิดเหลียงอ๋องกล่าวกับเกาเซิงหนึ่งประโยค จากนั้นนั่งลงเตรียมดื่มยา ภายในคุกต้าหลี่ฉินเต๋อเจาะหลับตาลงไม่ยอมมองอาหารและน้ำที่วางอยู่ในห้องขังเขานั่งขัดสมาธิอยู่บนฟางนิ่งๆฉินเต๋อจะระมัดระวังตัวมากเขากลัวว่าเหลียงอ๋องจะใส่ยาพิษลงในอาหารและน้ำเพื่อปลิดชีวิตเขา ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่118สรุปคดี จู่ๆฉินเต๋อเจาะก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหยุดลงที่หน้าห้องขังเขากำมือแน่นเบิกตามองไปทางต้นเสียงเห็นคนสวมชุดคลุมสีดำยืนอยู่ด้านหลังผู้คุมคุก ใจของฉินเต๋อเจาะกระตุกวูบแซงทำเป็นลุกขึ้นยืนอย่างสงบนิ่งปัดเสื้อผ้าที่มีเศษกองฟางติดอยู่แล้วเอ่ยถามออกไปผู้ใดกัน เชิญท่านตามสบายขอรับผู้คุมคุกทำความเคารพคนผู้นั้นแล้วเดินจากไป คนผู้นั้นเปิดหมวกเสื้อคลุมออกฉินเต๋อเจาะมองไปจึงพบว่าเป็นเกาเซิงองครักษ์ข้างกายของเหลียงอ๋องเขาสัมผัสได้ถึงไอสังหารที่แผ่ออกมาจากดวงตาของเกาเซิงใจเต้นรัวอย่างคุมไม่ได้ ฉินเต๋อเจาะควบคุมสติยืนเอามือไขว้หลังควบคุมท่าทีของตัวเองพลางเอ่ยถาม ท่านเกาท่านช่วยไปรายงานเหลียงอ๋องด้วยว่าไปชิงเหียนได้รายชื่อของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งเสบียงไปหมดแล้ว นางต้องใช้เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์แน่นอนเหลียงอ๋องโปรดเตรียมรับมือด้วย เกาเซิงกวาดสายตามองไปยังอาหารที่วางอยู่หน้าประตูห้องขังโดยไม่ถูกแตะต้องแม้แต่นิดเดียว ท่านโหทราบหรือไม่ขอรับว่าคุณชายฉินนำรายชื่อที่ท่านโหมอบให้ไปตีกลองที่หน้าศาลต้าหลี่พร้อมกับบ่าวรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของตระกูลฉินแล้วลงมือรวดเร็วเช่นนี้ท่านโหมิได้เป็นคนสั่งการหรือขอรับ สีหน้าของฉินเต๋อเจ้าซีดเผือดในทันทีเขาเดาได้ทันทีว่าฉินหลางโดนไปชิงเหยียนหลอกเข้าแล้ว ท่านเกาอย่ากล่าววาจาเหลวไหลเช่นนี้สิข้ามิได้มอบรายชื่อพวกนั้นให้คุณหนูใหญ่ไปคุณหนูใหญ่ไปมาในวันนี้เพื่อนั่งคัดลอกรายชื่ออีกหนึ่งฉบับ จากนั้นก็เดินจากไปโดยไม่กล่าวสิ่งใดทั้งสิ้นตระกูลไปน่าจะมีรายชื่อพวกนี้อยู่ก่อนแล้วด้วยสติปัญญาของคุณหนูใหญ่ไป องค์ชายต้องทรงระวังตัวนะขอรับ ฉินเต๋อเจาะแสดงความจงรักภักดี ส่วนลูกเนรคุณนั่นต่อให้ข้าถูกสอบสวนก็จะไม่มีวันแพร่งพรายออกไปแม้แต่คำเดียว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับข้า ตอนที่ข้าส่งมอบเสบียงยังดีอยู่ เช่นนี้แสดงว่าท่านหงรักภักดีต่อองค์ชายมากใช่หรือไม่ขอรับน้ำเสียงเยือกเย็นของเกาเซิงราบเรียบ ไม่เพียงแต่จงรักภักดีต่อองค์ชายเท่านั้น แต่ข้าทำเพื่อรักษาชีวิตด้วยหากยอมรับคงหนีไม่พ้นโทษตายไม่ยอมรับก็ยังมีลมหายใจเฮือกสุดท้ายอยู่ ฉินเต๋อจะมองดูเกาเซิงนิ่งๆตอนนี้แสดงออกถึงความจงรักภักดีมันดูเสแสร้งเกินไปกล่าวออกไปว่าต้องการรักษาชีวิตถึงจะดูจริงใจที่สุด เกาเซิงชักมีดสั้นตรงเอวออกมาฉินเต๋อเจาะตกใจจนถอยหลังหนีไปสองก้าวร่างกระแทกเข้ากับกำแพง ท่านเก่า องค์ชายเคยตรัสกับท่านโหวว่าบนโลกนี้มีเพียงคนที่ตายไปแล้วเท่านั้นที่จะรักษาความลับได้ดีที่สุด กล่าวจบเกาเซิงเคลื่อนกายมาอยู่ตรงหน้าฉินเต๋อเจาะอย่างรวดเร็วมีดสั้นคมกริบไม่ได้แทงลึกเข้าไปในท้องของฉินเต๋อเจาะฉินเต๋อเจาะอ้าปากค้างแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาตรงหน้ามีเพียงแสงเทียนริบหรี่ที่สะท้อนอยู่บนกำแพงในห้องขังเท่านั้น เกาเซิงจับลำคอของฉินเต๋อเจาะประคองให้เขานั่งคุกเข่าลงอย่างช้าๆท่าทีสงบนิ่งไม่แสดงอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น จวบจนมือของฉินเต๋อเจ้าที่จับแขนเสื้อของเขาแน่นค่อยๆคลายออกเกาเซิงจึงปล่อยร่างของฉินเต๋อเจาะนำฝากมีดประดับอัญมณีที่ซ่อนไว้บริเวณเอวของเขาใส่ลงไปในรองเท้าหนังกวางของฉินเต๋อเจาะ มีดนี้เป็นมีดชั้นเลิศบาดลงบนเนื้อของฉินเต๋อเจาะอย่างง่ายดายด้ามมีดกันปากแผลเอาไว้ไม่มีเลือดออกแม้แต่หยดเดียว เกาเซิงใช้เสื้อคลุมใบหน้าไว้ตามเดิมแล้วเดินจากไป ผู้คุมที่เดินมาล็อกประตูเดินจากไปราวกับไม่เห็นสิ่งใดทั้งสิ้น ตั้งแต่ที่ข่าวสงครามจากหนานเจียงส่งกลับมาในวันที่ 30 ของปีที่แล้วเมืองหลวงเกิดเรื่องขึ้นมากมายผู้คนไม่มีเวลาพักหายใจเลยสักนิด ฉินหลางที่ขอสละตำแหน่งซื่อจื่อเมื่อปีที่แล้วนำบรรดาบ่าวรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของจวนจงหยงโหวไปนั่งคุกเข่าอยู่หน้าประตูศาลต้าหลี่ท่ามกลางการควบคุมขององครักษ์ที่ถูกส่งไปเฝ้าจวนจงหยงโหวชายหนุ่มถือแผ่นผ้ารายชื่อผืนหนึ่งอยู่ในมือเหมือนจะนำหลักฐานของคดีสบาหารที่หนานเจียงมามอบให้เพื่อความชอบธรรมโดยตัดสินใจตัดความสัมพันธ์ในคระอบครัวทิ้ง ฮ่องเต้ทรงให้ความสำคัญกับคดีนี้มากผู้พิพากษาหลู่จิ้นของศาลต้าหลี่สั่งให้คนพาตัวฉินหลางและบ่าวรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของตระกูลฉินที่ฉินหลางพามาด้วยเข้ามาในศาลต้าหลี่เพื่อสอบถามอย่างละเอียด เมื่อบ่าวรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของจวนฉินเห็นรายชื่อพวกนั้นก็เชื่อในทันทีว่าฉินเต๋อจะยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อให้คุณชายใหญ่ปกป้องเกียรติยศของจวนจงหยงโหสืบไปบัดนี้พวกเขารับฉินหลางเป็นนายใหญ่คนใหม่ของตระกูลฉิน จึงเอ่ยตอบไปในทางเดียวกันตามที่ปรึกษากันไว้ที่ห้องหนังสือก่อนหน้านี้แล้ว ที่ปรึกษาของฉินเต๋อเจาะให้การว่าฉินเต๋อเจาะเห็นว่าผู้อื่นลักลอบกักเก็บเสบียงไว้เองแล้วล้วนได้กำไรเขาจึงเกิดความโลภขึ้นมา ทว่าเขารู้สึกละอายใจอีกทั้งเพิ่งเคยทำเรื่องงอเลวร้ายเช่นนี้เป็นครั้งแรกจึงทิ้งหลักฐานไว้มากมายจนถูกลูกน้องจับได้เดิมทีคิดว่าปลอบใจคอนอหนึ่งแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยนึกไม่ถึงเลยว่าเมื่อส่งเสบียงไปที่ใดทุกคนก็ล้วนนำหลักฐานนี้มาบีบบังคับขู่เข็นเขายิ่งพอหลังๆขุนนางพวกนั้นยิ่งใจกล้ามากขึ้นลอบสับเปลี่ยนเสบียงชั้นดีกลายเป็นเพียงรำข้าวสาลี สุดท้ายคนพวกนี้กลับเหิมเกริมถึงขนาดแลกขายเสบียงเป็นเงินก่อนที่เสบียงจะถูกส่งไปถึงเมืองเฟิง เมื่อเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่เช่นนี้จงหยงโหวกลัวว่าจะเดือดร้อนมาถึงตัวเองจึงตัดสินใจลงมือสังหารคนเหล่านั้น ที่ปรึกษาสารภาพอย่างละเอียดว่าตนเคยเสนอความคิดเห็นใดให้ฉินเต๋อเจาะบ้างองครักษ์ของจงหยงโหวฆ่าปิดปากคนพวกนั้นอย่างไรบ้างสารภาพทุกอย่างออกมาอย่างหมดเปลือก ผู้พิพากษาหลู่จิ้นถือหนังสือสารภาพความผิดของบ่าวรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของจวนจงหยงโหวไว้ในมือ สั่งให้คนนำตัวพวกเขาไปขังคุกส่วนเขาเตรียมไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ในวัง ฉินหลางไม่ลงรอยกับคนของจวนจงหยงโหวผู้คนต่างรับรู้กันดีตั้งแต่ตอนที่ฉินหลางย้ายออกจากจวนจงหยงโหวแล้วอีกอย่างฉินหลางได้รับคำชมจากฮ่องเต้และฮองเฮาว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกหลานตระกูลสูงศักดิ์ยิ่งไปกว่านั้นตระกูลไปยังขอร้องให้เขาช่วยปกป้องฉินหลางผู้พิพากษาศาลต้าหลี่จึงไม่กล้าละเลยฉินหลางเขาจัดที่พักให้ชายหนุ่มพักในห้องรับรองของศาลต้าหลี่เป็นการชั่วคราว ฉินหลางยินดีทำตามนั้นชายหนุ่มคุกเข่าลงบนพื้นกล่าวว่าตนทำผิดต่อความเมตตาของฮ่องเต้ฝากให้ผู้พิพากษาศาลต้าหลี่ทูลฮุ่งเติ้งว่าจวนจงหยงโหวยินดีมอบทรัพย์สมบัติของตระกูลให้ท้องพระคลังเพื่อชดเชยความผิดของบิดา ผู้พิพากษาหลู่จิ้นมองดูฉินหลางที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหวนนึกถึงเรื่องที่พ่อบ้านของจวนเจิ้นกัวกงมากล่าวกับเขาจึงพยักหน้าคุณชายใหญ่วางใจได้ขอรับ เดิมทีผู้พิพากษาหลู่จิ้นคิดว่าคดีนี้ต้องเป็นคดีที่ยุ่งยากและวุ่นวายมากนึกไม่ถึงเลยว่ายังไม่ทันได้สอบสวนบุตรชายของจงหยงโหวจะนำหลักฐานมามอบให้เขาเช่นนี้ ผู้พิพากษาหลู่จิ้นรู้สึกขอบคุณฉินหลางอยู่ไม่น้อย ดังนั้นตอนที่กราบทูลฮ่องเต้เขาจึงหาโอกาสกล่าวชมเชยฉินหลางต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ด้วย ฮ่องเต้ไม่ได้ทอดพระเนตรคำสารภาพผิดที่ผู้พิพากษาศาลต้าหลี่นำมาเขาทำเพียงหลับตาฟังสิ่งผู้พิพากษาศาลต้าหลี่เล่าจนจบจากนั้นเขาก็เดือดดาลขึ้นมาในทันที จงหยงโหวช่างบังอาจมากจริงๆฮ่องเต้กัดฟันกรอดโทสะปะทุอยู่ในใจเตรียมจะด่าฉินเต๋อเจาะแต่เหมือนจะนึกสิ่งใดขึ้นมาได้ผุดลุกขึ้นยืนในทันที หลิวฮ่วนจังใช้เรื่องเสบียงหลอกสิ้นอ๋องทว่าหลิวฮ่วนจังอยู่ที่ทัพด่านหน้าเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าเสบียงส่งไปไม่ถึงเมืองเฟิงฮ่องเต้ขมวดคิ้วแน่น ผู้พิพากษาศาลต้าหลี่ทำความเคารพพลางกล่าวอย่างนอบน้อมจากคำให้การของบ่าวผู้ซื่อสัตย์ของจวนจงหยงโหคนที่อยู่ในรายชื่อพวกนั้นล้วนเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหมดทุกคนแล้วพะยะค่ะ มีเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่คือน้องภรรยาของหลิวฮ่วนจางนามว่าซุนอี้หมิงพะยะค่ะวันที่1เดือน12ของปีที่แล้วคนที่ฉินเต๋อจะส่งไปสังหารซุนอี้หมิงสังหารเขาไม่สำเร็จแต่กลับทิ้งหลักฐานไว้องครักษ์เสียชีวิตไป2คนพะยะค่ะ ที่น่าบังเอิญก็คืออันจิ้งเกาแห่งที่ว่าการจริงเจ้าอินเคยเอ่ยถึงคดีนี้ให้กระหม่อมฟังว่าเขาตรวจสอบจากทุกคนที่เคยมีความแค้นกับซุนอี้หมิงแล้วแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอันใด ตอนนี้ดูเหมือนว่าจิงเจ้าอินน่าจะสรุปคดีนี้ได้แล้วพะยะค่ะ น้องภรรยาของหลิวฮ่วนจางอย่างนั้นหรือ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ